ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องเข้าสู่การเดินทางไปยังน้ำตก
ลูกสาวมาเหรอ
เซพะและเซปองไลครับ เส้นทางนี้เป็นการเดินทางจาก อ่า เมืองสนามไช โดยจะผ่านหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านร้างข้างหน้าก็คือบ้าน อ่า หินลาดครับผม เป็นบ้านร้างที่เกิดจาก อ่า เขื่อนเซน้ำน้อยเซน้ำเปียน เพิ่นแตกเมื่อปี สองพันสิบแปด ครับ ก็เลยพัดพาหมู่บ้านในเขตนี้ อ่า ไปหมดเลยครับ เลยกลายเป็นหมู่บ้านร้าง กับบรรยากาศเส้นทางที่สิเข้าไปยังน้ำตกเซพะก็เป็นบรรยากาศเส้นทางที่ขรุขระแหน่จักหน่อยครับ หน้าฝนนี่ถ้าบ่แม่นสี่คูณสี่นี่
โอ้ยข้างหน้าก็เป็นเรือนคนหลาย
คงสิเดินทางลำบาก
อืมคนที่เป็นญาติพี่น้องเขามาเห็นคือน้ำตาสิตกเนาะคือสิเศร้าใจขนาดเรามาเห็นเราแบบบ่เป็นพี่น้องยังหลายปี
สภาพบ้านเรือนหลังจากเขื่อนที่อยู่เมืองสนามไช แขวงอัตตะปือแตกครับ บ้านเรือนก็ร้าง บ้านนี้ได้รับผลกระทบหลายกว่าหมู่ แล้วก็มีคนเสียชีวิตหลายกว่าหมู่ สภาพบ้านเรือน เป็นเมืองร้างไปเบิดเลย บ่มีคนอยู่ อันนี้นะ ไอ้ รัฐ รัฐก็เลยจัดสรรผู้ที่ยังหลงเหลืออยู่ให้ไปอยู่บ้านข้างหน้า บ้านอันนี้ชื่อบ้านหินลาด อันนี้คือสภาพวัด วัดร้างบ่มีคนอยู่ ผลกระทบจากเขื่อนแตกปี สองพันสิบแปด เฮ็ดให้หมู่บ้านเนี่ยร้างไปเลย บางเรือนบางซานก็ได้ย้ายหนี เป็นหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบหลายที่สุดเลย สภาพวัด ตรงนี้น่าสิเป็นเคยเป็นหมู่บ้าน บ่าวเราถามแหน่ อ้ายถามแหน่จักบาทแหน่ ไอ้แต่ก่อนนั้นที่ว่าน้ำเขื่อนมาน่ะ แต่ก่อนหม้องนี้เป็นหมู่บ้านบ่ ไปหมดเลยบ่
แม่น แม่นแม่น
แต่กี้เรือนคนบ่อ้ายแถวนี้
มีมีมี
มี มีอยู่แม่นบ่
มีแต่มีมีมี
โอ้ แสดงว่าหม้องนี้น่ะเป็นเรือนคนเนาะแม่นบ่ แล้วมันไปมันไปนำน้ำหมดเลยบ่อ้าย
แม่น ไปน้ำน้ำเลย
น้ำมันมาทางใดอ้าย
ตกตกมาแค่นี้ล้างล้างล้างผู้
อัน อันนี้คือน้ำมาหมดเลยแม่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอ
แม่นแม่
เราขอ
แม่นแม่น
ถามแหน่
แม่นอันลงไปแต่ว่าอันน้ำมันตีเข้ามาหมดเลยแล้วนี่
โอ้ บ้านเรานี่คือได้รับผลกระทบเต็มเต็มเลยแม่นบ่หม้องนี้
เต็มมือ
โอ้
อันนี้คือว่าบ้านหินลาดเนาะ
เออ บ้านหินลาด
บ้านหินลาดนี่คือว่าถ้าลงมาหมดนี่น้ำมันมันตีลงมาทางคุณไอ้น้องมาเสียก็ตีเข้าไปหมดเลย
เออ ปูนบ่อ้าย
แม่น
มันขาวเอิดเติดมาหมดเลยแม่นบ่
แม่น แม่นมันขาวเตือนลงมาเลยลงมาเลย
โอ้
มาตีเขตนี่หมดนี่
เออ ๆ
เออนั่นน่ะตีมาเขตนี่หมดเลยเขตนี่ก็เหลือวัดหลังเดียว
เออ เออ ก็เหลือจริงๆ
อืม เหลือเหลือวัดหลังเดียว
เออ ๆ
เขตนี้มีเฮือนหมดนี่เขตนี้นี่
เออ ๆ
เงียบหมด
โอ้
อืม
ปีสองพันสิบแปดเดะเนาะ
แม่น
อ้ายก็ได้รับผลกระทบอยู่บ่
แต่แม่น
บ่ โอ
แม่นแม่น้ เขตนี้บ้านนี่นะมีหมดนี่บ้านนี่นี่
เออ
อ่านี่นี่บ้านนี่นี่ไทยหมดอ่ะไทยหมดอ่ะ
เรือนชานหมดแม่นบ่แถวนี้
มีหมดนี่เขตนี้มีหมดนี่
คือเนาะ คือแคมริมทางมานี่เป็นเรือนชานหมด
แม่นแม่น้นี่นี่เด้อครับบ่เสียให้อ้ายน้องเบิ่งรถอ้ายน้องก็ปกครองเบิ่งกันเด้
โอ เออ ๆๆ ครับ
นี่ก็ยังนี่ก็ยังมีอยู่นี่
เออๆ ครับ โอ้อันนี้คือ
นี่เบิ่ง
คือซาก อั่น เรือนเก่าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
พวกที่เป็น
สร้างกันเก่าแต่ว่ามันตีออกไปหมดแล้ว
อิฐเป็นปูน โอ้
เออเดี๋ยวนี้ก็คือไอ้หนังมาเสียแล้วเขาก็ได้ใจละ
เออ ครับๆ เออ ก็จั่งว่านั่นล่ะ มาเห็นบ้านร้างขอบใจเด้ออ้ายเด้อ
อ่าโอเคเออ จ้าจ้าจ้าว่าเป็นหยังอ่า
โดยโดยโดย เออ ๆ ขอบใจ ขอบใจ ครับ ครับผม ครับ <chuckles>
ครับครับว่าเป็นหยัง
ครับ สภาพคือจั่งว่านั่นแหละ แต่ก่อนแคมริมทางนี่มันจะเป็นนะ เป็น เป็นเรือนชานหมดน่ะนะ บัดนี้น้ำเขื่อนไหลลงมาก็ โอ้ ไปนำน้ำหมด นี่คือสภาพบ้านเรือนที่หลังจากเกิดอุทกภัยเขื่อนแตก อ่า รัฐบาลจัดสรรให้ใหม่แล้วก็สร้างให้ใหม่ อันนี้ก็ชื่อหมู่บ้านหินลาดครับ มานำน้ำก็สิมีแต่รุ่นนี้ตั่ว กกไม้แม่นบ่ บ้านเรือน ที่รัฐบาลเพิ่น จัดสรรและสร้างให้ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเขื่อนแตก เมื่อปี สองพันสิบแปด ครับ ให้ย้ายขึ้นมาอยู่ที่สูง เพราะว่า หมู่บ้านที่เคยได้รับอุทกภัยบ่เหลือเศษซากเลย บ้านเรือนเป็นแบบ ปูน แข็งแรง ตรงนี้ชื่อบ้านหินลาดนะครับ เมืองสนามไชย แขวงอัตตะปือ เส้นทางที่เดินทาง ขึ้นไปตาด เซปองไลต้องผ่านหมู่บ้านนี้ครับ
ขวา
ออกขวาเลย สภาพบ้านเรือนใหม่ ตรงนี้ก็โรงเรียนครับ โรงเรียน จัดสรรสร้างให้ใหม่ โครงการก่อสร้างเรือน อยู่อาศัยเจ็ดร้อย หลัง อาจสิเจ็ดร้อยหลังคานะครับ เส้นทางการเดินทางไป อ่า ตาด เซปองไลครับ ก็สิผ่านหมู่บ้านนี่แหละ ซึ่งออกมาจากไอ้ เส้นหลัก ประมาณสักสิบแปดกิโลครับ
สะพานใหม่
หน้าฝนนี่มายากเนาะ หน้าฝนต้องรถโฟร์วีลมาอย่างเดียวเลย เออ โดนโดนนะบ่ครับส่ำนี้ หกสิบโล จากนี้ไปปากช่อง
ทางลัดแม่นบ่เสี่ย ทางลัด ที่เป็นจั่งใด อืม เพราะสมมาว่างั้นเด้ เรามาฮอดเซไอ้เซปองไลหกสิบโล หกสิบเจ็ดโล เราจับมาคันเป็นทางแบบนี้ก็สิ <laughs> ไปได้บ่นะ
ถ้ามันเจอน้ำขังคือจั่งนั้นน่ะครับ บ่มีความหมายเลยล่ะ เทิงน้ำมันรถก็โง่กลับคืนมาก็บ่ได้บัดนี้แม่นบ่
เขาลิงแล้วนะ
อือ คันไปทางพี้จักโลครับ คันไปย้อนกลับคืนไป
เจ็ดโลสิฮอดเซปองไลแต่เซพะนี่ใกล้นี่ มันเข้าไปเลยตัวนี้เซปองไล เขามีเซปองไล เขามีเซพะเซปองไล
ไม่รู้ทาง
แสดงว่าต้องย่างไปเซปองไล
ทางเข้าสู่
บ่รถไปฮอดนะ
เข้าสู่ ตาดเซพะเซกองปองไล
ปองไล
สองบ่อนเลยค่ะ
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน ร่วมสุขร่วมทุกข์ผูกพันช่วยสู้กันเหมือนอ้ายและน้อง บัดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวังทองบ่เคยลืมญาติพี่น้องและทงท้องนาเคยอยู่ ถึงอยู่เวียงวังฟังเพลงสากล บ่ลืมความยากความจนคิดถึงคนที่เคยเคียงคู่ จดจำมุ่งมอนคิดถึงคนและคนอุ้มสู่ แม้นว่าผลบุญสวยอยู่ สมตรูใดอยู่ห้องเอข่าวลือคนซา น้องเป็นดอกฟ้าลาตรี ท่ามกลางแสงสีบ่มีดอกทรายแห้งแห้ง อย่าได้กังวล หน้ามนบ่สนใจแล ทุกวันที่นั่งตากแอร์คิดฮอดพ่อแม่นั่งตากสายลม เมื่อยังมีหวังบ่ยอมเสียศูนย์หูบทรงจะคงมีคุณ เนื้ออุ่นเจ้าอย่าตรอมตรม ให้คืนบ้านนอ อ้ายบอกจะคอยตาคม หวนคืนไปนั่งตากลม สมวิวกับอ้ายบ่าวบ้านนา ข่าวลือคนซา น้องเป็นดอกฟ้าลาตรี ท่ามกลางแสงสีบ่มีดอกทรายแห้งแห้ง อย่าได้กังวล หน้ามนบ่สนใจแล ทุกวันที่นั่งตากแอร์คิดฮอดพ่อแม่นั่งตากสายลม เมื่อยังมีหวังบ่ยอมเสียศูนย์หูบทรงจะคงมีคุณ เนื้ออุ่นเจ้าอย่าตรอมตรม ให้คืนบ้านนอ อ้ายบอกจะคอยตาคม หวนคืนไปนั่งตากลม สมวิวกับอ้ายบ่าวบ้านนา